คำเตือน คลิปนี้สร้างเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
วิธีการฝากเงินเข้าระบบ ขั้นตอนที่ หนึ่ง ใส่รหัสผู้ใช้งานและรหัสผ่าน สอง เลือกแจ้งฝากเงิน สาม คลิกเลือกบัญชีที่ใช้ฝาก สี่ กรอกจำนวนเงินที่ต้องการฝาก และคลิกดำเนินการต่อ ห้า โอนเงินไปยังบัญชีที่ระบบแจ้ง โดยต้องโอนจากบัญชีของเราที่กดเลือกในตอนแรกเท่านั้น ข้อสังเกตยอดเงินที่โอน จะมีจุดทศนิยมขึ้นมาให้โอนและใส่จุดทศนิยมตามที่ระบบแจ้งภายในเวลาที่กำหนด ทางระบบจะทำการจับคู่ยอดฝากเงินให้อัตโนมัติทันที โดยตัวเลขทศนิยมแต่ละรายการฝากจะไม่เหมือนกัน และเมื่อโอนแล้ว ยอดเงินทั้งหมดรวมจุดทศนิยม จะไปอยู่หน้าเครดิตของคุณโดยอัตโนมัติทันที
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง NAMCOKE อีกแล้วนะคะ สวัสดีผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ ที่กำลังชมคลิปของ NAMCOKE อยู่นะคะ ตอนนี้ วันนี้ NAMCOKE ก็มาเล่นแปะแมวอีกแล้วนะคะ เพราะว่ากำลังอยู่ในช่วงแจ็คพอตแตกเลยค่ะทุกคน แจ็คพอตมาเห็นแล้วไหมคะ free spin เข้าแล้วแค่ NAMCOKE เล่นแป๊บเดียวเองนะคะ วันนี้ NAMCOKE bid ที่ เจ็ดสิบห้า บาทนะคะทุกคน free spin ก็เข้าแล้วทุกคน คิดดูนะ แล้ววันนี้เราจะมาดูกันว่าเราจะแตกกันเท่าไหร่นะคะทุกคน ด้วยทุน สามพัน บาทนะคะ วันนี้เราจะแตกกันเท่าไหร่มาดูกันเลยค่ะ ห้าร้อยเจ็ดสิบแล้วค่ะทุกคน ไปกันอีกค่ะ ไปกันอีก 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 สามร้อยเจ็ดสิบสองแล้วค่ะทุกคน ไปกันอีกจ้า ไปกันอีก ห้าร้อย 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 ห้าร้อยหกสิบสี่ นี่ยังเหลืออีกห้า free spin นะคะทุกคน ดูค่ะทุกคน เราได้ สองพัน กว่าแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้คือเราได้กำไรแล้วนะคะ ทุกคนเราได้กำไรกันแล้วอะ เพราะว่าเราทุน สามพัน บาทนะคะ ตอนนี้ ตอนนี้ได้ สามพัน บาทแล้วค่ะ อ่า ถ้าเกิดว่าใครที่สนใจอยากเล่นเหมือน NAMCOKE นะคะ แอดมาที่ ดี ซี ศูนย์ สี่ ได้เลยนะคะ มีแอดด้วยนะคะ อ่า แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้อง NAMCOKE ด้วยนะคะ โอเคค่ะ อย่าลืมแอดกันมาเยอะๆนะคะ เขากำลังแจกเลยค่ะตอนนี้ ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่เข้ามาเล่นตอนนี้ถือว่าพลาดมากเลยค่ะทุกคน โอเคค่ะ เราได้กำไรทั้งหมด ห้าพันห้าร้อย แล้วนะคะทุกคน ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนจากเว็บ ufa เจ็ดสี่เจ็ด และผู้ที่ติดตามรับชมด้วยค่ะ